ครับ มาเบิ่งป๋องแปงเคลียร์หาหยังครับ แคทสามหนึ่งสามดีนะครับ เคลียร์หาหยังบวกให้งานคู่กันครับ ป๋องแปงป๋องแปงไม่รู้หาอะไรนะฮะ ปรับพื้นที่ครับ เมื่อนี้ปรับ เรียบยาวเลย งานรายวันครับเหมือนเดิมครับ บ่มีหยังหลาย เคลียร์เคลียร์ไปพอมุมมือว่าสั้น ป๋องแปงว่า เร่งเครื่องนิดเดียวครับหลังจากที่โหลดมาเมื่อกี้นี่โหลดเออเลย ทั้งพุ่นกับรุ่นหกครับ รถบริษัทเพิ่นเอียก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  แต่ว่าบ่จวดคือป๋องแปงป๋องแปงจวดแห้ง ศูนย์รวมรถครับอยู่ในนี่หมู่บ้านสารินนะครับใกล้สิได้ไปกินข้าวเที่ยงนะครับพี่น้องผม เวลาก็จันจ่อมอเที่ยงแล้ว เริ่มมาลำมาก่อยกันแน่เฮ็ดงานก็ได้รุ่นหกครับ ของแปงกับสางดินครับ นี่ขวงขวงสนุกกันนะครับขวงสนุกกันนะทั้งพุ่น ไปแล้วครับป๋องแปงยาวยาวไปแล้ว แห้งความแห้งนี่บ่บ่ตกครับ โอ้ยได้กินข้าวบ่น้อพ่อเอ้ย <laughs> แห้งตลอดแห้งตลอดนะป๋องแป๋งนะ มาแล้วครับหกล้อมาแล้วผมก็ต้องตักดินนะครับ ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ